วันที่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พูดถึงว่า ในชีวิต ของคนเหล่านั้น เราก็จะมีความมุ่งหวัง เราจะให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่เป็นเด็กเราก็อยากจะประสบความสำเร็จ ในการที่เราเดินได้ ตั้งแต่เราเริ่มคลาน เราก็มุ่งมั่น ในการพัฒนา เห็นคนเขาเดินได้กันเด็กๆก็รู้สึกว่าเราอยากจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ก็พยายามคลาน พยายามยืน ก็ยังยืนได้ไม่ได้นาน ขายังอ่อนอยู่ ก็ทั้งพี่ทั้งน้องทั้ง พ่อแม่ก็พยายามเชียร์ให้เรา ก้าวเดิน เราก็มุ่งมั่นนะ ความตั้งใจ สนใจ ในการเดินในการฝึกการพัฒนาร่างกายมันดีขึ้น จนว่าเราก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เราเริ่มที่จะเรียนหนังสือ นั่นก็มีความมุ่งมั่นที่จะเรียนให้มันได้ ให้มันได้ดี แต่ก็มีอุปสรรค ตัวความไม่รู้ตัวความหลง พยายามขัดขวาง ให้ความตั้งใจของเรานำมาลดลงไป การเรียนก็สนใจน้อยลงไป ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการศึกษา แต่ก็หลายคนที่เรียนแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อทำการงาน ในคนที่เรียนดีก็อาจจะประสบความสำเร็จในการทำการงานด้วย ในคนที่เรียนปานกลางหรือเรียนพอไปได้ อาจจะพลิกชีวิต มีความตั้งใจขึ้น มุ่งมั่นขึ้น เพียรพยายาม นั่นก็อยู่ที่ใจนี่แหละเอาจิตใจฝักใฝ่ ในการเรียนในการทำการงานในอาชีพนั้นๆ เรียกว่าจิตตะ นี่จิตนี่เป็นสำคัญใช่ไหม เมื่อเรามี ความพอใจในการเรียนในการทำงานในสิ่งใดอาชีพใด แม้ว่าจะยากลำบากแต่เรามีความเพียร ไม่ย่อท้อ ในบางครั้งมันก็เป็นบ้างอ่ะ มันเหนื่อยมันเพลียมันล้า ยิ่งการปฏิบัตินี่มันเป็นการฝืน เป็นการทวนกระแส ถ้าเราไปตามกระแสน้ำมันก็สบายสบายแต่มันไหลลงไปสู่ทะเลมหาสมุทร ไหลไปสู่ความแก่เจ็บตาย ในกระแสโลกแห่งความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ เราทำตามความพอใจมันก็สบาย แต่มันไม่ใช่สบายอย่างแท้จริง มันเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด แล้วเราเห็นไหมว่าเราจะเหลืออะไรบ้างความสุขที่เราเคยได้รับ มันอยู่ที่ไหน เออ จะแม้ความทุกข์ที่เราได้รับมันก็เกิดดับไป แต่ถ้าเราเพลิดเพลินไปอย่างนี้มันก็มีแต่วันกับคืน เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนแหละ มืดเดี๋ยวก็สว่าง แต่ใจไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นเลย ถ้าเราเอาจิตใจมาฝักใฝ่พิจารณาดู ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยมก็จะเหมือนกันนะ อย่างเป็นพระ สร้างวัดสร้างวาสร้างกุฏิ มีพระ มีลูกศิษย์ทั้งพระทั้งโยม แต่ก็อยู่ในการทำประโยชน์มีการเทศน์การสอน สร้างโบสถ์ สร้างวิหารสร้างโบสถ์ ในที่สุดละก็ แก่ไปเจ็บไปอายุแปดสิบปีแปดสิบปีตายไปก็มี ก็หมดไปอีก หนึ่งภพหนึ่งชาติ ไปตามกรรม มันจะยึดถืออะไรก็ไม่ได้ที่จะมาเป็นของเรา ปัจจัยสี่ก็เป็นของญาติโยมทั้งหลาย มาถวาย ด้วย พวกเรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ศรัทธาใน สัมมาสัมพุทธะคือจิตที่บริสุทธิ์ที่มันว่างที่ท่านว่างจากกิเลส สรุปแล้วทุกอย่างที่ได้มาก็ได้จาก ความที่จิตบริสุทธิ์ หมดจดจากกิเลสเห็นสรรพสิ่งเป็นอนัตตา ญาติโยมก็มีศรัทธาก็นำมาถวาย ทั้งของทุกอย่างนี้ก็เป็นของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพุทธะ ถ้าเป็นพระก็ต้องพิจารณา ในปัจจัยสี่นี้ถึงจะบริโภคจะเป็นอาหาร บิณฑบาต ทุกอย่างพิจารณา เป็นธาตุตามธรรมชาติ บริโภคเพียงเพื่อที่จะมีกำลังที่จะปฏิบัติ ในใช้ที่อยู่ที่อาศัย ทั้งหลายก็ญาติโยมเป็นคนออกทุนให้ทั้งนั้นแหละ เพื่อให้พระท่านปฏิบัติ เจริญสติทำสมาธิให้ตั้งมั่นให้รู้เห็นธรรม ให้ได้ บางที่ผมก็คิดพิจารณาพระก็เหมือนนักเรียนทุนเหมือนกันนะ เป็นกองทุน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กองบุญของญาติโยมที่ได้ทำเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นของเรา แต่เราก็ได้อาศัย เพื่อมีเวลา เพราะเราทำมาหาเลี้ยงชีวิตของเราเอง หมดเวลามันจะหมดไป มันโอกาสที่ดีที่เรามีเวลานี่แหละเราจะได้ฝึกทำวัดเช้าวัดเย็น นั่งสมาธิเดินจงกรม รักษาเสนาสนะให้สะอาดสะอ้านน่าดูลื่นลม ผู้ที่มาปฏิบัติพบเห็นก็ชื่นใจ ที่ทุ่มเทได้เสียสละ กำลังกายกำลังทรัพย์ นำมามอบถวาย ในพุทธศาสนา นี่เป็นศาสนาวัตถุ ศาสนาบุคคลที่เขามาปฏิบัติ เพื่อให้เกิดศาสนธรรมขึ้นมาในใจ เราก็ศึกษาเรียนปริยัติ รู้เรื่องปริยัติปริยัติที่เราเรียนจะมีมากจะเรียนบาลี ก็ตาม ย่อๆลงมาก็เป็นปริยัติเหมือนกันตาเห็นรูปเนี่ย หูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นเนี่ยแหละอายตนะภายในภายนอกกระทบกันนี่เป็นปริยัติ การปฏิบัติก็มารู้ เท่าทัน ในอายตนะทั้งภายในภายนอกที่รู้สึกและกระทบกันเกิดดับ จิตเราก็วิ่งไปยินดีบ้างยินร้ายบ้าง เราก็พิจารณา อย่างไม่ร่างกายนี้แหละไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยเราก็เป็นทุกข์แหละ นี่บ้านหลังเล็กๆก็พอที่หลบ ป้องกันภัยได้ป้องกันฝนป้องกันแดด เหลือบยุงลิ้นไล สัตว์เลื้อยคลาน บรรเทาความทุกข์ลงอ่ะ เพราะอะไรเพราะกายนี้มันเป็นก้อนทุกข์ เรามีเวลาปฏิบัติทั้งพระทั้งโยมก็มุ่งมาพิจารณา เห็นว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ สมเด็จพระบรมครูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ประมาท เราก็จิต จิตตะฝักใฝ่พิจารณา ให้เกิดปัญญาแยกแยะขึ้นมา ถ้าเราทำงานสิ่งใดเราเอาจิตใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้น ก็จะมองเห็นปัญหาขึ้นมาได้ ก็จะแก้ปัญหานั้นได้ หรือว่าแก้ทุกข์ได้ ในการปฏิบัติก็เรียกว่าเป็นวิมังสาในภาษาบาลี การที่ใครควรพิจารณาหาเหตุหาผล ก็รู้จักว่าทุกข์มันเกิดขึ้นมาเพราะเหตุ เราก็ต้องดับเหตุมันถ้าความทุกข์ก็ไม่เกิด ถ้าความทุกข์ไม่เกิดไม่ ไม่เกิดกันนิโรธก็เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นการที่เราเจริญสติทำสมาธิให้ตั้งมั่นโดยมีความเห็นที่ถูกต้องอันนี้เป็นหนทางที่ประเสริฐมาก ให้เราพยายามทำเถอะ พยายามปฏิบัติมุ่งมั่นนะ อย่าท้ออย่าถอย นะ บางครั้งอาจจะเหนื่อยบ้างเพลียบ้างล้าบ้างก็ตั้งใหม่ เออ อย่าปล่อยเวลาให้เกิดไปเปล่าประโยชน์ ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วก็คือเราไม่ประมาทนั่นเอง ฝึก ถ้าเราไม่ฝึกจิตจิตมันจะเป็นอย่างนี้ไปแล้วมันได้มีไม่มีอะไรใหม่หรอก เมื่อวานนี้ก็เป็นอย่างนี้ มันไม่ต่ำลงไปก็เป็นบุญแล้ว แต่ถ้าเราไม่ฝึกมันจะต่ำลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวความหลงมันจะ มากขึ้นมากขึ้นนะ จึงต้องมาฝึกกัน ต้องระมัดระวังจิตมีสติ รักษาศีลให้ดีนะ พิจารณาปัจจัยสี่ก่อนบริโภค เป็นพระก็เลี้ยงชีวิตโดยชอบ ในขอบเขตของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านสอนไว้ พระพุทธเจ้าท่านก็ บอกว่าท่านจะไม่ ทนุถนอมหรอก ถ้าเขาว่ามีอาชีพที่เขาทำหม้อขาย เขาต้องตี ทุบต้องตีจนมาเป็นรูปเป็นหม้อขึ้นมาเป็นภาชนะขึ้นมา เป็นหม้อดินเนี่ย พระเจ้าบอกว่าท่านก็จะต้อง กำลาบแล้วกำลาบอีกไม่มีหยุด ผู้ใดหวังมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจักทนอยู่ได้ พยายามฝึกกัน มีมังสาค้นคว้าเข้าไป จนว่าเกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริง มันรู้ได้จริงๆเนอะ เป็นอัศจรรย์นะ โลกุตตรธรรมธรรมเหนือโลก เราได้ยินแหละโลกุตตรธรรมเราก็อยากจะไปเห็นธรรมที่มันเป็นโลกุตตระเสียเหลือเกินนะ เรามีความมุ่งมั่นใช่ไหมฉันทะ มุ่งมั่นอยากจะเห็นโลกุตตรธรรมในใจ การนี้มันกับความเพียรสิ ท่านสอนเราให้เรามีสติสอนเราให้มี ความเพียรพยายามมุ่งมั่นละบาปกิเลสเกิดละไป เพียรพยายามอยู่อย่างนี้ ให้จิตสงบ เป็นสมาธิอิ่มอกอิ่มใจปิติสุขเกิด นี่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจไหม ฆราวาสทำการงานก็มีเครื่องหล่อเลี้ยง ปีหนึ่งก็มีโบนัสบ้างเงินเดือนขึ้นบ้าง อิ่มอกอิ่มใจการปฏิบัติเนี่ย ทำมาได้ผลนำก็เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแหละ อิ่มใจสุขใจ บางคนก็ เมื่อมีอายุมาแล้วก็เหลือการภาวนานี่แหละ ที่ตื่นแต่เช้ามา ตีสาม หุงหาอาหาร เตรียมเดินทางมาทำบุญ ทำได้ทุกวันนั่นแหละ กลางวันก็พักบ้างจากนั้นก็ไปจ่ายตลาดอีก ก็มุ่งในการสร้างความดี สวดมนต์ภาวนาฟังธรรม จิตใจก็เบิกบานได้บุญ นี่คือเกิดประโยชน์ไปทุกวันนะเนี่ย เป็นบุญทุกวันบุญนี้จะตามไปนะ การทำบุญข้างนอก แต่ความเพียรความพยายามความมุ่งมั่นการปฏิบัติการนั่งสมาธิ มีสำคัญ ขอให้พยายามทำนะ พระสงฆ์ก็พยายามมีข้อวัดให้เข้มแข็งไว้ ให้พึ่งตัวเองให้ได้ เมื่อศีลสมาธิปัญญามารวมกันเข้ามาเป็นปัญญาเราจะเห็นชัดอะไรแบบมีมดหลุดพ้นมันจะเกิดขึ้นนะ เออนี่เองโลกุตตรธรรมเป็นแบบนี้ ชัดแจ้ง ก่อนที่จะเห็นชัดๆนะมันก็มีความอิ่มใจสุขใจอยู่นะ นี่เริ่มจะเป็นเศรษฐีธรรมเหมือน เศรษฐีทั้งโลกก็มีมากแต่เศรษฐีธรรมหายาก ที่ท่านยกตัวอย่าง พระโสดาบันเนี่ย สิบหกคูณสิบหกส่วนก็สองร้อยห้าสิบหก หนึ่งในสองร้อยห้าสิบหกนั้นเท่ากับสมบัติของพระมหาจักรพรรดินะ สมบัติของมหาจักรพรรดิครอบครองไปมหาสมุทรทั้งสี่นู่นนะ มีครบทุกอย่าง ในตำราก็มีจักรแก้วมี ยานพาหนะแก้วมีนางแก้ว มีขุนคลังแก้วคือทุกอย่างครบสมบูรณ์บริบูรณ์มาอย่างนั้น อายุยืนยาว นี่เพียงหนึ่งในสองร้อยห้าสิบหกยังมีอานิสงส์มากขนาดนั้น พระโสดาบันก็อานิสงส์มาคือปิดอบายภูมินี่เห็นไหม เราไปเรียนเรื่องนรก ความเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานแล้วก็โมน่ากลัวมาก มันเผลอไปแล้วจิตเราอาจจะลงไปได้ จะปิดอบายภูมิได้ก็ต้องได้เห็นธรรมะ ก็กิเลสมันเบาบางลงนั่นเองแหละได้เห็นธรรม แต่ยังมีตัวตน ตัวเราตัวเขาทำเพื่อตัวเราตัวเขามันมากไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ผ่าน แต่ทำเพื่อละตัวตน จิตก็สบาย เจตนานี่สำคัญ เจตนาทำความดี ทำบุญทำกุศล แล้วค่อยเราได้ตั้งใจปฏิบัติ มุ่งมั่นให้ดีละมี ความตั้งใจมีความเพียรเอาจิตใจฝักใฝ่ ค้นคว้าด้วยปัญญาก็จะเห็นความเป็นอนัตตาใจจะเป็นโลกุตระ จะได้เห็นธรรม ปิดอบายภูมิ ไม่มีชาติที่แปด ไม่เกินวิสัยของพวกเรานะ ต่อจากนั้นไปแล้วมันจะมุ่งมั่นไปอีกละ พิจารณาเข้าไปในกายนี่ เห็นชัดขึ้นไปตามระดับ สมาธิเพิ่มขึ้นตามระดับใจมันจะเบาบางด้วยกิเลส แล้วจะมีสติมาดูจิตใจก็มองเห็น ความสุขความทุกข์ก็พิจารณาให้ความไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนว่าปล่อยวาง ความปล่อยวางนี่สำคัญ ปล่อยวางด้วยปัญญา ไม่ยึดมั่นในอารมณ์ทั้งหลาย นะ ตั้งใจกันทุกอง